คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ
นะครับ วันนี้อีกหนึ่งคลิปครับ เดี๋ยวผมพาเขาไปดูด้านใน
สวัสดีครับ
แล้วแต่หนึ่ง ชาแนล ครับนะครับ วันนี้อีกหนึ่งคลิปครับ อ่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะก็แต่งตัว เขาเรียกว่า soft ๆตามสบายเนาะเกงขาสั้นธรรมดาเนาะนะครับก็วันหยุดแต่ว่า ถึงจะเป็นวันหยุดก็จริงของคนอื่นเขานะครับแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยไม่มีวันหยุดกับเขาเลยนะครับนอกจากอยากจะหยุดเองนะครับอย่างเช่น เมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้เป็นวันเสาร์ ก็ได้หยุดงานไม่ได้มาทำงานของตัวเองอะเนาะพาลูกชายไปสมัครเรียนนะครับไปรายงานตัวที่เทคนิคสระบุรี ก็ ที่พาไปนี่เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขาจะเติมความฝันของผมให้เต็มว่างั้นเถอะเนาะผมเนี่ยตั้งแต่ลูกคนแรกเลยเนาะตั้งแต่ลูกสาว คนโตผมว่าจะเป็นเอ่อจะเป็นลูกสาวนะครับก็ใฝ่ฝันว่าอยากให้เขาเรียนก่อสร้าง นะครับแต่เขาเป็นผู้หญิงเนาะก็ไม่ได้เรียนตามใจที่เราต้องการ เราก็ไปบังคับไม่ได้นะครับแต่ พอมาถึงลูกชายผมคนเนี้ยเนาะไอ้เจ้าน้องไม้เนี่ย ที่ที่เอ่อผมจะทำคลิปหลายๆคลิป ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยน้องไม้ลูกชายผมเนี่ยจะชอบทำงานก่อสร้างทุกวันวันนี้ก็เช่นกันตอนนี้กำลังรื้อบ้านพักคนงานอยู่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สิงห์บุรีเนาะนะครับ แล้วก็พามา รื้อบ้านพักคนงานออกเพราะว่าอาทิตย์หน้าเราจะมอบบ้านให้กับลูกค้า วันนี้ก็เลยมาเก็บรายละเอียดงานต่างๆนะครับสำหรับบ้าน ที่สิงห์บุรีเนี่ยที่พรหมบุรีที่ผมยืนอยู่เนาะด้านหลังเนี่ยสมัยก่อนเลยก็จะเป็น ครูค่ายพม่านะครับ เนาะ นะฮะก็มี ลูกค้าเจ้าของบ้านพ่อของเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังเรื่องหลอนๆอะไรประมาณนี้นะครับ จริงไม่จริงเราไม่รู้เนาะแต่เราก็รับฟังไว้ก่อนนะครับเขาบอกว่า ก่อนที่เราจะคุยถึงเรื่องตัวบ้านกันเนี่ย คุยนอกเรื่องนิดนึงนะครับเพิ่งจะคุยกับพ่อเจ้าของบ้านมาเมื่อกี้นะครับ คือเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย มันมีเหตุการณ์ที่แบบ ผมก็ไม่รู้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ทีมงานผมนะครับช่างกระจก ก็มาติดกระจกกันติดตั้งกระจกกันนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย กำลังจะเลิกงานนะครับ ต้องบอกกันว่าทีมงานผมช่างกระจกชุดนี้เขาอยู่พิจิตรเนาะ ก็วิ่งมาทำงานให้ผมที่สิงห์บุรีนี่แหละพอติดตั้งกระจกเสร็จ ตอนเย็น ก็เก็บของกำลังเก็บของกลับนะครับ มันเกิดเหตุการณ์อะไรที่เราไม่คาดคิดอยู่เขาเป็นคนที่ไม่ดื่มเหล้านะครับไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ ร่างกายแข็งแรงครับนะครับคนผู้ชายคนนี้เนาะ จู่ๆเขาก็แบบ ชักอะฮะอยู่ดีชักเลยไม่มีโรคประจำตัวด้วยนะ ชักแบบผมก็ถ่ายคลิปไว้ได้ทันอยู่แต่ก็ไม่กล้าที่จะเอาลงอะเนาะนะครับ ชักแบบ ไม่ไหวแล้วอะ แล้วพวกลูกหลานเขาเนี่ยที่เป็นผู้รับเหมานะครับ ก็เหมือนเหมือนเหมือนกับคนที่ไปแล้วคนที่เสียแล้วอะฮะผมก็ยืนดูอยู่ คือ เคยเห็นไก่ตายไหมฮะเคยเห็นสัตว์ที่เรา ที่ตายตายต่อหน้าต่อตาเราอะนี่ก็เหมือนกันนะครับเขาแบบ หงายไปแล้วก็หายใจเฮือกสุดท้าย กูดแล้วก็ไปเลยอ่อนไปเลย ลูกหลานก็ร้องไห้กัน แล้วก็ใช้เวลาประมาณ น่าจะเกือบเกือบนาที สักสักครู่หนึ่งอ่ะเขาก็ฟื้นขึ้นมานะครับพอฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาจำอะไรไม่ได้เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเราก็ ไม่รู้จะเราจะฟันธงว่าเขาเขาเป็นอะไรเราก็ไม่รู้เนาะ วันนี้ผมเลยผมวันนี้ผมเลยเจอพ่อเจ้าของบ้านก็เลยถามเขาดู เขาก็เล่าให้ฟังเลยไอ้เราก็รู้แหละว่าแถวเนี้ยคือ เนี่ยด้านหลังผมเห็นไหมฮะด้านข้างเนี่ยจะเป็น เอ่อ คูค่ายพม่าสมัยก่อนนะเนาะ ของอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับหลายๆท่านที่ขับรถผ่าน เส้นสายเอเชียนะครับมาแถวนี้เนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าเขาจะเขียนว่าค่ายพม่าอะไรประมาณนั้นนะครับพ่อเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่า เนี่ยคนต่างถิ่นนะถ้าเกิดเป็นคนพื้นที่เนี่ยเขาจะไม่เห็นกัน คนต่างถิ่นที่มาอยู่เนี่ยบางคนเขาก็จะเห็นว่าเนี่ยแถวนี้ จะเดินลัดเนี่ยทุ่งนาเนี่ยครับ ถือดาบสมัยก่อนนะเนาะพม่าทหารพม่าอะไรประมาณเนี้ย เดินเป็นแถวเลยฮะ อันนี้แค่เรื่องเล่าเนาะจริงเท็จเราไม่รู้เราเราไม่ทราบเราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไป พิสูจน์ได้ว่า จริงไม่จริงนะครับเราก็ฟังเข้ามาอ่ะ ไหนๆก็ <laughs> คุยเรื่องเรื่องบ้านผมดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในเนาะว่าตอนนี้ทีมงานกำลังทำอะไรบ้างนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงกล่องนะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำนะฮะเป็นบ้านทรงกล่อง ถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่านะครับเราจะไม่รู้ได้เลยว่า นี่ ด้านด้านหลังคาบ้านด้านบนหลังคาจะมีหลังคา นะฮะลองมองเนี่ยเท่าเท่าที่ผมมองดูเนาะที่ที่มองเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดผมไม่รู้ผมไม่ใช่คนสร้างเนาะผมก็จะรู้คิดว่าเฮ้ยด้านบนจะเป็น เทเลสนะครับเป็นหลังคาดาดฟ้านะครับจริงๆแล้วผมมีหลังคาซ่อนอยู่ในนั้นนะครับสวยงามครับก็ เดี๋ยวพออาทิตย์หน้าจบแล้วเนี่ยผมก็จะมาอัปเดต ให้ดูต้องทำคลิปให้ดูอยู่ดีแหละนะครับว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะครับอ่ะ คุยมาเยอะแล้วนะครับก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืม ผมรับสร้างบ้านตามงบประมาณของลูกค้า อย่างที่หลายๆคนรู้จักก็คือบริษัทผมก็บ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดเนาะเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง ที่จะติดต่อผมได้ก็คือ Facebook นะครับ Facebook ผมก็ พลพงษ์พรหมบึงลำนะครับผมจะอัปเดตหน้างานทุกวันทุกวันแต่ละสายงานของผมเนาะนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ TikTok นะฮะ TikTok โอ้กำลังมาเลยตอนนี้งานผมส่วนใหญ่นะครับมาจาก TikTok ทั้งนั้นเลยณตอนนี้เนาะก็เดี๋ยว เดือนหน้าเนี่ยก็จะไปสร้างที่พิจิตรอีกนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ เอฟ ซี หรือว่า ถ้าคนไหนที่รู้จักผมเนาะอยู่ใกล้ใกล้เคียงพิจิตรก็เจอกันได้นะครับหรือช่างที่มองหางานอยู่นะครับ ถ้าสนใจที่จะมาเป็น ทีมงานร่วมงานกับผมเนาะก็เดี๋ยว ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะฮะก็อาจจะเนาะอาจจะได้ร่วมงานกันที่พิจิตรนะครับ นะครับอ่ะแล้วก็ อีกหนึ่งช่องทางของผมคือ TikTok อะเนาะ TikTok ผมก็ พี พี ซี สองห้าสองศูนย์ นะครับหรือถ้าเกิดจำไม่ได้ก็ พลพงษ์พรหมบุญลำนี่แหละพิมพ์เข้าไปใน TikTok มันก็จะขึ้นเลยผมก็จะอัปเดตหน้างานทุกวันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ คลิปนี้ผมต้องไปก่อนเนาะอย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับอย่าดูเฉยๆนะครับช่วยติดตามกันด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจซึ่งกันและกันอ่ะเดี๋ยวผมพาเขาไปดูด้านในไปเลยครับสวัสดีครับ
บ้านนี้ดีทุกสิ่ง บ้านนี้ดีทุกอย่าง มีทั้งเพื่อนร่วมทาง มีทั้งเพื่อนร่วมใจ บ้านไหนมีปัญหามาปรึกษาเราได้ เมื่อยามที่เหงาใจ ต้องการใครสักคน บ้านของเราแสนสุขเมื่อทุกใจไม่บ่นจะยอมจะสู้ทน เพื่อคนที่รักเรา บ้านของเราสุขสันต์ทำให้ฉันคลายเศร้า มีคนที่รักเรา มีคนที่เข้าใจ มาคบเด็กสร้างบ้านอย่างพวกฉันไม่เล่า เรื่องทุกข์เรื่องเศร้าเราไม่เคยไหวหวั่นตื่นเช้าขึ้นมาต้องล้างหน้าก่อนไก่รีบไปไปไปรีบไปไซต์งานไม่เคยหมิ่นกันน้อยไม่เคยคอยวาสนาเลิกงานเราก็มาตั้งวงสังสรรค์พวกพ้องน้องพี่ร่วมทุกข์ร่วมสุขเมื่อใครมีทุกข์เราก็ช่วยเหลือกันพวกเราทุกคนมาจากหลายท้องที่มาอยู่บ้านนี้ดีมาร่วมกันสร้างบ้านเก็บงานส่งงานให้ทันลูกค้านี่คือสัญญาของเด็กสร้างบ้าน บ้านที่เราสร้างเสร็จต้องย้ายไปไซต์ใหม่แต่ที่ไม่ย้ายไป คือใจที่ผูกพัน จะร่วมกันสร้างบ้านจับมือกันให้แน่นอาจอยู่คนละแดนแต่ใจเรารักกัน บ้านนี้ดีสำเร็จเสร็จทุกงานทุกที่ขอบใจนะคนดี ที่คบเด็กสร้างบ้านอย่างฉัน บ้านนี้ดีทุกสิ่งบ้านนี้ดีทุกอย่างมีทั้งเพื่อนร่วมทางมีทั้งเพื่อนร่วมใจบ้านไหนมีปัญหามาปรึกษาเราได้เมื่อยามที่เหงาใจ ต้องการใครสักคน บ้านของเราแสนสุขเมื่อทุกใจไม่บ่นจะยอมจะสู้ทนเพื่อคนที่รักเราบ้านของเราสุขสันต์ทำให้ฉันคลายเศร้ามีคนที่รักเรา มีคนที่เข้าใจ มาคบเด็กสร้างบ้านอย่างพวกฉันไม่เล่าเรื่องทุกเรื่องเศร้าเราไม่เคยไหวหวั่นตื่นเช้าขึ้นมาต้องล้างหน้าก่อนไก่รีบไปไปไปรีบไปไซต์งานไม่เคยหมิ่นเงินน้อยไม่เคยคอยวาสนาเลิกงานเราก็มาตั้งวงสังสรรค์พวกพ้องน้องพี่ร่วมทุกข์ร่วมสุขเมื่อใครมีทุกข์เราก็ช่วยเหลือกันพวกเราทุกคนมาจากหลายท้องที่มาอยู่บ้านนี้ดีมาร่วมกันสร้างบ้านเก็บงานส่งงานให้ทันลูกค้านี่คือสัญญาของเด็กสร้างบ้าน บ้านที่เราสร้างเสร็จต้องย้ายไปไซใหม่แต่ที่ไม่ย้ายไป คือใจที่ผูกพัน จะร่วมกันสร้างบ้านจับมือกันให้แน่นอาจอยู่คนละแดนแต่ใจเรารักกัน บ้านนี้ดีสำเร็จเสร็จทุกงานทุกที่ขอบใจนะคนดี ที่คบเด็กสร้างบ้านอย่างฉัน บ้านนี้ดีทุกสิ่งบ้านนี้ดีทุกอย่างมีทั้งเพื่อนร่วมทางมีทั้งเพื่อนร่วมใจบ้านไหนมีปัญหามาปรึกษาเราได้เมื่อยามที่เหงาใจ ต้องการใครสักคน บ้านของเราแสนสุขเมื่อทุกใจไม่บ่นจะยอมจะสู้ทนเพื่อคนที่รักเราบ้านของเราสุขสันต์ทำให้ฉันคลายเศร้ามีคนที่รักเรา มีคนที่เข้าใจ มาคบเด็กสร้างบ้านอย่างพวกฉันไม่เล่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าเราไม่เคยไหวหวั่นตื่นเช้าขึ้นมาต้องล้างหน้าก่อนไก่รีบไปไปไปรีบไปไซต์งานไม่เคยหมิ่นเงินน้อยไม่เคยคอยวาสนาเลิกงานเราก็มาตั้งวงสังสรรค์พวกพ้องน้องพี่ร่วมทุกข์ร่วมสุขเมื่อใครมีทุกข์เราก็ช่วยเหลือกันพวกเราทุกคนมาจากหลายท้องที่มาอยู่บ้านนี้ดีมาร่วมกันสร้างบ้านเก็บงานส่งงานให้ทันลูกค้านี่คือสัญญาของเด็กสร้างบ้าน บ้านที่เราสร้างเสร็จต้องย้ายไปไซใหม่แต่ที่ไม่ย้ายไป คือใจที่ผูกพัน จะร่วมกันสร้างบ้านจับมือกันให้แน่นอาจอยู่คนละแดนแต่ใจเรารักกัน บ้านนี้ดีสำเร็จเสร็จทุกงานทุกที่ขอบใจนะคนดี ที่คบเด็กสร้างบ้านอย่างฉัน